สวัสดีครับพาดหัวข่าววันนี้ตรวจสอบด่วนวันอังคารที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้คลังโอนเงิน ห้าพัน บาทให้สองกลุ่มหลักและผู้ผ่านเกณฑ์รวม แปดแสน คน วันนี้ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกสาม นะครับล่าสุดทางกระทรวงการคลังได้เตรียมที่จะโอนเงินงวดใหม่ให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับโดยจะโอนในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ จำนวนกว่า แปดแสน คน ซึ่งหลักๆใน แปดแสน คนนะครับก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในสถานะก็คืออยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มและอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ คือจริงๆได้รับทุกกลุ่มนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผู้ที่ได้รับเงินจะเป็นผู้ที่อยู่ในสองกลุ่มสองสถานะนี้ท่านก็เตรียมเช็คสถานะนะครับแล้วก็เตรียมไปกดเงินกันได้นะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยเงินก็จะโอนเข้าบัญชีของท่านในช่วงเช้ามืดนะครับหรือไม่ก็ช่วงเช้าก่อน สิบโมงของวันที่โอนเงินครับ ก็ยืนยันว่าในระยะต่อไปนับจากนี้นะครับระบบการตรวจสอบข้อมูลและการคัดกรองนั้นสามารถทำได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับเนื่องจากมีการคัดกรองในชั้นต้นไปแล้วนะครับแล้วก็มีการอนุมัติให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ไปแล้วณวันนี้ประมาณหกล้านสี่แสนคนรวมถึงการตัดรายชื่อผู้ที่ไม่เข้าเกณฑ์แน่นอนไปแล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ทำให้จำนวนผู้ที่อยู่ในข่ายการตรวจสอบนั้นมีจำนวนลดน้อยลง เจ้าหน้าที่ก็สามารถทำงานได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้นนะครับซึ่งก็เชื่อว่านับจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับการโอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ในแต่ละวันนั้นจะสามารถทำได้ประมาณวันละ เจ็ดแสน คนนะครับก็เรียกว่ายังมีโอกาสกันเยอะนะครับสำหรับท่านที่รอความช่วยเหลือในส่วนนี้อยู่นะครับซึ่งภาครัฐได้ขยายความช่วยเหลือล่าสุดนะครับไปที่ สิบสี่ ล้านคน วันนี้อนุมัติไปแล้ว หกจุดสี่ ล้านคนถ้าคิดแบบง่ายๆก็คือยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับแสดงว่ายังมีโอกาสอีกเยอะที่จะได้รับเงินกันเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งท้อนะครับส่วนบางท่านบอกว่าทำไมตรวจสอบนานจังนะครับเห็นเพื่อนได้แล้วเนี่ยลงทะเบียนพร้อมๆกันนะครับตรงนี้ก็ขอให้ท่านเข้าใจการทำงานว่า แต่ละท่านนั้นมีข้อมูลที่เชื่อมโยงกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆแตกต่างกันนะครับบางท่านมีข้อมูลที่ชัดเจนก็สามารถตรวจสอบแล้วก็คัดกรองได้ง่ายบางท่านอาจจะยังมีข้อมูลไม่มากนักนะครับก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบพอสมควร แต่อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าสมมุติ ท่านเนี่ยได้รับการอนุมัติเงินในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับถ้าท่านผ่านเกณฑ์นะครับท่านจะได้รับเงินเรียกว่ารวบยอดนะครับนับตั้งแต่วันที่ท่านลงทะเบียนเลยสมมุติท่านลงทะเบียนตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับท่านจะได้รับเงินเดือนเมษา ห้าพัน บวกกับพฤษภาอีก ห้าพัน นะครับเงินงวดแรกที่เข้าบัญชีท่านอาจจะได้รับ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับแล้วก็ได้รับครบถ้วนอย่างแน่นอนหากท่านเป็นผู้ผ่านเกณฑ์นะครับเพราะว่าสิทธิการรับเงินตรงนี้ก็นับเริ่มต้นจากวันที่ท่านลงทะเบียนครับ ทั้งนี้ทางระบบก็เชื่อว่าการดำเนินการตรวจสอบคัดกรองทั้งหมดนะครับน่าจะเสร็จเรียบร้อยภายในช่วงประมาณต้นเดือนพฤษภาคมนี้ ทั้งนี้ทางกระทรวงการคลังได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้จัดเจ้าหน้าที่นะครับชื่อว่าทีมพิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่ทั่วประเทศได้เร่งตรวจสอบข้อมูลจริงนะครับลงพื้นที่จริงนะครับเพื่อไปพบปะกับตัวท่านที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์เพื่อยืนยันข้อมูลว่าท่านเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพจริงตามที่ลงทะเบียนไว้จริงและอยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะได้รับเงิน ห้าพัน บาทนะครับซึ่งการดำเนินการก็ไม่มีวันหยุดนะครับลงพื้นที่กันทุกวันทั่วประเทศขณะเดียวกันก็พบว่าส่วนหนึ่งนั้นให้ข้อมูลไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับก็ต้องนำข้อมูลต่างๆนั้นมาประกอบการพิจารณาว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติเงิน ห้าพัน บาทตามมาตรการนี้ต่อไป ขอบคุณข้อมูลจากกระทรวงการคลังธนาคารกรุงไทยและไทยรัฐออนไลน์วันนี้จบข่าวแล้วครับสวัสดีครับ